เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะมีแล้วมีแล้ว
เฮ้ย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  มึงอยู่ไหนวะ
Let's go this way.
อยู่ข้างล่างเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวกูลงไปแล้วเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
My ultimate is ready.
Oh look,
เหี้ย
someone wandered into our safe space. I'm going in! Ah!
เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวนึงมีตัวนึงมานี่มานี่มานี่ก่อน
Grappling.
ปัง หัวแต
Reloading.
ก โน่นโน่นตรงนั้น
Recharging shield.
โอรัสเซีย
ตัวหนึ่งเพื่อน
เพื่อนรักก็
Making contact. How about this way?
ตรงมาตรงมา
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
Sniper stock here. Level three.
ชาร์จเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นร่มเดียวร่ม
เรียบร้อย
ดึงก่อน
เพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ยตายไปแล้ว มาอีกมีอีกมีอีกมีอีก
ตายแล้วเหรอ
Reloading.
ใช่ใช่
Oh look, someone wandered into our safe space.
นี่นี่ นี่นี่
Making contact here.
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปรุ่นหาตัวแม่ง
ขออนุญาต ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมไม่ใช่บอทนะครับ
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูจากการเล่นก็น่าจะรู้แหละครับผม มาถึงผมนะ ว่าบอทไม่บอท
นี้เล่นนานจังครับเนี่ย
โอ้ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เอ้ยเมื่อเช้าเลยแล้วปั่นมาจนได้เล่นแรงเนี่ย
Mass decoy confusion?
นี่โหลดอันนี้โหลดมาเมื่อวานเนี่ย
Check. Temporary cloak?
โอ้โหแต่ว่านายก็ประสบการณ์เยอะกว่าผมมาเด็ก
แล้วก็พอเล่นได้อยู่มันเราไม่โหดหรอก ไปไก่ลากาไป
อืม แต่ว่าคนที่บอกว่าพูดแบบนี้มันก็
Shield battery here.
โหดมาหลายคนแล้วนะผมว่า
ดีนะที่ไม่ได้เลือกคนแรก มันมีคนชอบแย่งตัวไอ้ตัวเนี้ยไปอ่ะ
Round one.
ว่าแต่นายช่ำตัวนั้นเห รอ
Beginning ring countdown.
ใช่เล่นขนาดเล่นตัวนี้
ว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอนับ
มีคน เราเราเราชื่อภูมิแล้วนายอ่ะ
เราเราชื่อเราชื่อฟินครับ
รู้จักครับ
ครับผมยินดีเกิดเหมือนกันครับ
Reloading.
โอ้ยโอ้ย เอาแล้วเหรอ
ไม่ไม่มาลองมาลองกระสุนเฉยๆ
อ๋อ
ว่ามันยิงยังไง
ตกใจหมดเลย
ถ้าเกมนี้ไปสวยก็ make friend เล่นต่อครับ
กลัวจะไม่สวยอะดิ
สวยอยู่แล้วอย่าไปกลัว
ไม่สวย ถ้าไม่สวยเราก็ไม่ได้ไปต่อกันนะสิ
ไปต่อครับจะได้มีเพื่อนเล่น
เออมาดีวะ
เจอแต่บอทหาย
ไม่แต่เมื่อกี้เราเล่นแบบเดือดมากเลยไม่ไม่ใช่บอทเราสัมผัส ได้
Ultimate's ready to go.
เมื่อเมื่อกี้ก็สนุกเหมือนกันได้แชมเปี้ยนด้วย แล้วอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เอ่อผมอยู่นนทบุรีครับผม
เทพ เราเด็กบ้านนอก
ว่าแต่นายอยู่จังหวัดอะไรอ๋อ
อยู่
Zipline deployed.
บุรีรัมย์
หืมอยู่อยู่จังหวัด
เมืองกีฬา
จังหวัดอะไรนะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
อ๋อ ว่าแต่นายรำท่าอะไรอ๋อ
อะไรนะ
ว่าแต่นายรำท่าอะไรอ๋อ
อะไรวะ
ปัดโถเอ้ยนายไม่เล่นมุกกับเราเลยอ่ะให้ตายสิมันน่าจะแป๊กไปแล้วแหละปล่อยปล่อยไปเลย ปล่อยผ่านไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย ไอ้มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน ของผมเลย
เดี๋ยวจะตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ อ๋อเห็นละ
Oh look. Someone wandered into our safe space. I'm going in!
เออว่ะ เข้าไปที่หัว
Reloading.
Recharging shields.
อ่าอีเชียหายตัว
Mass decoy, decoy escape deployed.
จะคามุยเหรอ เพื่อนตาย
มันจะคามุยได้ที่ไหนแล้วมันมันจะตายแล้วเพื่อน
Opening fire.
อยู่ไหน
ข้างหน้าผม
เราไม่โดนกูไงใจเย็น
Grappling.
ไม่มีปืนไอ้นี่เลยว่ะ
โถ่เอ้ย
ขอเก็บปืนก่อน
Making contact here.
กระสุนหมด
Shield battery here.
เป็นไร
Opening fire.
ตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย
อยู่ไหน
Warning.
เรียบร้อย
เล่นแม่งดิ
Ring movement in progress.
เอ อมันจะมาฆ่ากับเราได้ไงวะ
Contact.
มันไม่มีปืนไอ้เนี่ยให้เล่นเลยอ่ะ
Care package being delivered.
อันนี้ไง
เล่นปืนอะไรอ่ะปืนทองวะ
Let's go this way.
กระสุน กระสุนเบาเหรอ
ใช่ เรานี่ปืนพก
Let's go this way.
ฮะเล่นปืนพกเหรอ
คอ
Let's go this way.
ใช่ครับ
โอ้ยปืนพกเกมเกมนี้มันโหดอ่ะผมผมไม่เคยแบบเล่นเลยวะ
Let's go this way.
มันไม่โหดหรอกแต่ว่ามันยิงรัวไง
อ๋อไม่ ปกติเกมแบบยิงพวกนี้ปืนพกมันก็แบบเออคนไม่ค่อยเล่น
Let's go this way.
ปืนพกมันก็ไม่โหดใช่ไหมล่ะ
กันใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้ว
My ultimate is ready.
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่
My ultimate's ready.
อืม
Contact.
นั่นแหละ
Whole squad down.
มีอีกมีอีกมีอีกเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง สลับปืนแป๊บ
We got another squad here.
ข้างหลังได้ป่ะ
I've got an Evo shield here.
ปัง สวยที่สุด
Level three.
แตกแล้วแตก แล้ว
Recharging shield.
หายไปตัวหนึ่งมันมันมีตัวหนึ่งอะเดี๋ยวเดี๋ยวจับแม่งไปดีกว่าปะ
Reloading.
เอาวะต้องเอาแล้วแหละมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงปืนอยู่นี่
ขออนุญาตวินวอล์กเลยแล้วกัน
Zipline to reloading.
Reloading.
แค่นั้นแหละ
เจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัดสวย
เตะแม่งดิ
Phoenix kit here.
กระสุนสี่ร้อยพอละ ใช้ได้เยอะ
แต่นายเล่นตรงพัดลมเลยเนี่ยโอ้เราแบบกรอบกรอบกรอบไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
Someone wandered into our space.
Enemy down.
เอ้ยเดี๋ยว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 
เออ จะดีมากเลยถ้านาย หันหน้าออกจากพัดลม
หันออกมาแล้วหันออกมาแล้วออกมาแล้ว ใส่หูฟังเหรอ
สวยเพื่อน ดาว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 
Recharging shields.
นายนายใส่หูใส่หูฟังเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมใส่หูฟัง
Reloading.
อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้ใส่ว่ะปวดหู
My ultimate's ready.
ปกติมันต้องฟัง เสียงเสียงเท้าไม่ใช่หรอเกมแนวแนวเนี่ย
Recharging shields.
ฟังครับ
อืมอืม
แต่อันนี้มี
Reloading.
มีมีมีจิตสัมผัสไง
โอ้ my god เป็นสัมผัสที่แปดที่เจ็ดอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
แน่นอน
เปิดโปรมาเพิ่งซื้อโปรมาใหม่
Ultimate's ready to go.
ลองโปรเฉย
พุช โอ้เรื่องว่ะมามาเปิดมาได้กี่วันแล้วมีโปรเลยเนี่ย โคตรสุด
มันเปิดมาได้หนึ่งวันใช่ปะแล้วก็ไปโทรคุยกับเพื่อนที่รัสเซียบอกให้มันสร้างมาให้เลย
อันนี้เส้นเส้นสายแม่งสุดยอด
โอ้โหไม่สุดยอด เออ แบบเล่นไม่เก่งไงเลยต้องให้เพื่อนสร้างโปรให้
โอ้โห
ที่เห็นว่าถ้ายิงคมๆหน่อยก็ถือว่าโปรนะ
โอ้
อย่า report ละกันจะได้เล่นด้วยกันยาวๆ
โอเคโอเครับทราบเราก็ขอเกาะไปกับนายเลยแล้วกัน
เฮ้ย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 ไอ้
เอาวะ
ยิงกูอยู่ไหนวะ อุ้ยอ๋อเห็นละ
I'm going in. Ah!
เข้าทุกดอก
โอ้ยแตกคาที่เลยเพื่อน
That was the last one.
เอ้าเพื่อนมันตายไปแล้วนะเพื่อนขอโทษทีเพื่อน
โอ้
Reloading.
ไอเราว่าจะเก็บสวยๆหน่อย
โทษทีวะเราแบบน่าจะเปิดโบแบบนายเลยเมื่อกี้
Reloading.
เรามันเลื่อนนักสู้ซะด้วย
มันก็เลยคมไปหน่อย ผมเห็นแล้วนายวิ่งกระโดดใส่เลย
ใส่ scope ใส่ scope
โคตรเอา
ใส่ scope อะไร
อ่า
อ๋อเล่นทนายเหรอ
สี่สี่หกใช่ใช่ใช่ นัดเดียวแบบว่า บ้องเลย
นัดเดียวนอนหวัน นี่เมืองนี้บอกไว้ก่อนเลย ชอบมาก
ทำไมมันเดือดเหรอ
เออก็ก็เดือดนะ
Level three.
แม่งเล่นสนุกดีเฮ้ยไม่เอ้ยไม่ต้องไปลงล่างไม่ต้องลงล่างเฮ้ยเห็นแล้ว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 
เฮ้ยข้างข้างหลังมี
Opening fire.
นั่นไง
มาขวางทางปืนฉันนะ
เฮ้ยเกาะมันหายเกาะมันหายเกาะมันหายแล้ว
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เจอกูได้ที่แหละ
โฟดโฟดโฟด
Reloading.
มีมาอีกมีมาอีกแน่นอน
มีมีมีอย่าไปยอง
Oh no.
เอาไอ้ตัวเหี้ยก่อนเลย
Opening fire.
เอาแม่งก่อนเลย
ให้ตายสิเพื่อน
Round two. Beginning ring countdown.
เจ้าวิ่งซะฉันมึนหัวเลย
Shield battery here.
สวยครับ นี่แหละครับเขาเรียกทีมงานคุณภาพเปิดโปรทั้งนั้น
อ๋อ ของจริงว่ะไม่เน้นฝีมือ
ไม่เน้นฝีมือครับเน้นโปรอย่างเดียว
My ultimate is ready.
โปรเท่านั้นที่ครองโลกบอกเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดโปรแป๊บนึง
เดี๋ยวนั้นก็ตายสิถ้าผิดโปร
เป็นไร ปล่อยปล่อยให้เขาได้เกิดบ้าง
อ๋อเดี๋ยวเราจะหมดกำลังใจเล่นฮะ
มาจากไหนเอ้ยมีคนมีตัวมีตัวนี่ไงนี่ไงนี่
I'm going in.
อุ้ยเข้าทุกดอกเข้าทุกดอก
Opening fire on.
เฮ้ยแล้วทำไมมันอยู่ข้างบนนั้นไม่ได้หรอ
Reloading. I'm going in.
มันเจ็บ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 
Throwing jump
เหี้ยเดี๋ยวมันเจอสปินกู
ตรงไหนอยู่ตรงไหน เอาหลังรถเหรอ
อยู่นี่ไงอยู่บนรถเนี่ย
ปังเกาะหมด
ใช่
สวย
เรียบร้อย ร้อยเรียบร้อย
Reloading.
ปาก
หายตัวไปไหนมานี่น้อง
เออหงายเก่งไปเลย เฮ้ยบนข้างบนมีว่ะบนผมมี
Nope. Reloading.
อย่าไปกลัว
เฮ้ย
เห็นแล้ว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 
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
I'm going in.
เอาว่ะตายแล้วสุด
เรียบร้อย
ยอดสุดยอด
Opening fire.
ยิงไปสามสิบนัดเข้าอยู่สองนัดไอ้ก็
จริง นายไม่น่าปิดโบเลยนะจริงๆอ่ะ
แม่ง
Cool. Level three.
ปิดโอ้โหต่อให้เปิดโปรก็ยิงเข้าสองเหมือนเดิม
<laughs>
โปรรัสเซียแม่งไม่โหดเลยวะ
เออ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องโทรไปหาเพื่อนที่จีนแล้วเนี่ย
แล้วโบไหนอ่ะ โอ้ยนายแม่ง
จะโทรหาเพื่อนเพื่อนที่จีน
นายแม่งกล้องขวางดีว่ะ
โอ้
เดี๋ยววะ
ธรรมดา ไอ้อันนี้มันช่วยอะไรวะ
ไหนอ่ะผมผมผมกระโดดไปไหนแล้วเนี่ย
เล่นเกมมาหนึ่งวันเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้
อะไรอ่ะ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อมันมันช่วยบินใช่
ดัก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 อยู่นี่
A little stim, a little sting, and I'm the
ก่อนดักอยู่นี่ก่อน
ใครมัน จะมอง
fastest thing on
ดักไอ้พวกเด็กเปรตแถวนี้ก่อนมันไม่มีหรอก
ขึ้นมาบนนี้วะ เนียนเนียนเลย
เชื่อเรา
Replicator being delivered.
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะมีแล้วมีแล้ว
เฮ้ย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 มึงอยู่ไหนวะ
Let's go this way.
อยู่ข้างล่างเหรอวะ
โอ้ยเดี๋ยวกูลงไปแล้วเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
My ultimate is ready. Oh look,
เหี้ย
someone wandered into our safe space. I'm going in! Ah!
Enemy down.
เรียบร้อย
Round three.
สวย
Beginning ring countdown.
Opening fire.
ปาไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมานี่มานี่มานี่ก่อน
ปังหัวแตก
อ่า
I'm going in!
ร้อยครับ
Contact. Reloading.
เอาเดี๋ยวผมจะดูบนนี้ให้
Shotgun bolt here. Level three.
โน่นตรงนั้น
Recharging shield.
โอรัสเซีย
ตัวหนึ่งเพื่อน
เพื่อน
Making contact. How about
ตรง mark ตรง
รักก็
this way?
mark
เอ้ยอยู่ไหนวะ
Sniper stock here. Level three.
ชาร์จเหรอวะ เดี๋ยวแล้วนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นลมเดียว
เรียบร้อย
Throwing jump pad.
ดึงก่อน
เพื่อนเพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ยตายไปแล้ว มาอีกมีอีกมีอีกมีอีก
ตายเหรอ
Reloading.
ใช่ใช่
Oh look, someone wandered into our safe space.
นี่นี่ นี่
Making contact here.
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปรุ่นหาตัวแม่ง
ขออนุญาต
Reloading.
โอ้ยพอ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเฮียแม่งเพื่อนกูโหดว่ะเฮ้ย
Hold your applause. I'm the new kill leader. Okay, please clap.
ขออนุญาตที่หนึ่งละกัน ขออนุญาตแชมเปี้ยนครับ
เออ ต้องอย่างนั้นสิ
เดี๋ยวมึงเจอกูไปรุ่น
เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
Predator ก็อยู่ไม่ไกลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเพื่อนเราเหรอ
Warning,
Shotgun bolt here.
ring movement in progress.
Level three.
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยนั่นไง
Recharging shield.
หมดหมดเกาะหมดเกาะหมด
โอ้
Care package being delivered.
เดี๋ยวมึงเจอกู
เอ๋
ลงไปแล้ว
เดี๋ยว cover อยู่ให้ไกลๆ
ผีเพื่อนด้วย
Squad attacks.
ผี
Down one.
มาด้วยเดี๋ยวมึงเจอกู
Replicator being delivered.
Reloading.
ตัวนึงเห็นแล้ว
Deployed.
ไปไว้รุ่น
เพื่อนเพื่อนเรารอดอยู่
Reloading.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
โอเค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 เดี๋ยว cover ให้เดี๋ยวผมอยู่ข้างบนให้บอก
ช่วยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน ดูดูดูให้หน่อยนะมัน
Reloading.
โอเคโอเครับทราบรับทราบ
มันอยู่ไหน เอ้ยมึงยิงเพื่อนกูเหรอ
เออสั่งสอนมันสั่งสอนมัน
แตกไปไอ้เหี้ย
Oh look, someone wandered into
โอ้เรียบร้อยครับ
Opening fire.
ไป
เฮ้ยแชมเปี้ยนว่ะเฮ้ย
เออ โคตรสุดโคตรสุด
เอาเกิน อะไรครับเนี่ย เอาเกินเอาเกิน
แชมป์แบบงงๆ
เออเอาเกินเอาเกิน
พวกเราเป็นทีมเวิร์กแบบว่าสุดยอดไปเลยวะ
คิวครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หูค่าไปหกคิวค่าน้อยกว่าเพื่อนตายเถอะ